ค่ะ ไวยากรณ์ตัวที่ 9 ของบทที่ 19 นะคะ นาม 1 แล้วก็ตัวยูนาม 2 ก็คือใช้เพื่อระบุชื่อเฉพาะของนามคำนามตัวที่ 2 นะคะ โดยที่คำนามตัวที่ 2 เนี้ยจะเป็นคำนามทั่วไป และคำนามตัวที่ 1 จะเป็นชื่อเฉพาะ แปลว่า นามตัวที่ 1 นะคะ ที่ชื่อว่าอันนี้ หรือนามตัวนี้ที่เรียกว่าอันนี้ ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ お正月に日本人はおせち料理という特別な料理を食べます。お正月に日本人はおせち料理という特別な料理を食べます。อันนี้ก็คือคำนามตัวที่ 2 ก็คือเรียวริตัวนี้นะคะ ก็ตัวยูก็คืออาหารที่เรียกว่า อันนี้เป็นคำนามเฉพาะค่ะ โอเซจิเรียวริค่ะ ก็คืออาหารที่เรียกว่าโอเซจิค่ะ ดังนั้นประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่า ในช่วงปีใหม่ คนญี่ปุ่นจะกินอาหารพิเศษที่เรียกว่าโอเซจิ ในช่วงปีใหม่ คนญี่ปุ่นจะกินอาหารพิเศษที่เรียกว่าโอเซจิ ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ 今朝、นุคุนさんという人から電話がありましたよ。今朝、นุคุนさんという人から電話がありましたよ。ค่ะ อันนี้ก็คำนามตัวที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็คือฮิโตะที่แปลว่าคน คนทั่วไปใช่ไหมคะ ต่อมานุกุลซัง อันนี้เป็นคำนามเป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมคะ ก็คือ คนที่ชื่อว่าคุณนุกูล คนที่ชื่อว่านุกูล ค่ะ เขาก็บอกว่าเมื่อเช้านี้ คนที่ชื่อนุกูลโทรศัพท์มาค่ะ เมื่อเช้านี้ คนที่ชื่อนุกูลโทรศัพท์มาค่ะ ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ไทยแลนด์プラザという建物を知っていますか？
ไทยแลนด์พลาซ่าという建物を知っていますかอันนี้ก็คำนามนะคะ ก็มีคำนามที่เป็นชื่อทั่วไปก็คือ建物คือตึกปกติใช่ไหมคะ ต่อมาชื่อเฉพาะก็คือไทยแลนด์พลาซ่าค่ะ ก็คือตึกที่เรียกว่า Thailand Plaza ตึกที่เรียกว่า Thailand Plaza ค่ะ ประโยคนี้ก็เลยแปลได้ว่า รู้จักตึกที่ชื่อ Thailand Plaza ไหมคะ รู้จักตึกที่ชื่อ Thailand Plaza ไหมคะ ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ